เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณคิว เรื่องที่คุณคิวเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องบนชั้นสามของออฟฟิศที่เขาทำงานอยู่โดยที่ตัวเขาเองก็เพิ่งมารู้ภายหลังครับหลังจากที่ทำงานที่นี่มาได้สักพักใหญ่ๆเขาได้รู้ว่าที่ทำงานแห่งนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คนอาศัยอยู่ ตัวคุณคิวครับคุณผู้ฟังเขาเป็นนักศึกษาจบมาใหม่ๆเลยซึ่งหลังจากเรียนจบตัวเองก็มาสมัครงานที่บริษัทแห่งนี้เป็นที่แรกซึ่งบริษัทแห่งนี้ครับเป็นบริษัทที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ถ้าเอ่ยชื่อออกไปเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักอย่างแน่นอนเพราะว่าบริษัทนี้เขาทำเกี่ยวกับประกันภัยส่วนมากจะเป็นประกันเกี่ยวกับรถยนต์ซะส่วนใหญ่และที่ทำงานที่นี่ครับมันเหมือนกับเป็นสาขาของบริษัทประกันภัยแห่งนั้นอีกทีนึงเวลาที่มีลูกค้ามาทำประกันหรือว่ามีลูกค้ามาเคลมประกันเนี่ยก็จะสามารถมาทำที่นี่ได้ และส่วนหน้าที่หลักของคุณคิวที่ทำงานประจำสำนักงานนี้ก็คือการออกไปหน้างานครับเวลาที่รถของลูกค้าประสบอุบัติเหตุหากเรียกง่ายๆก็คือคุณคิวคือประกันภัยที่เวลามีรถชนเขาจะโทรเรียกประกันนั่นแหละครับ คุณคิวต้องออกไปหาลูกค้าแล้วก็ตรวจเช็ครถเขียนใบเคลมอะไรทำนองนั้น ส่วนเหตุผลที่มาทำงานที่บริษัทแห่งนี้ครับเพราะว่ามันใกล้บ้านส่วนตัวงานเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรกับสายงานที่ตัวเองเรียนมาเลยแม้แต่น้อย ที่ออฟฟิศแห่งนี้ครับคุณผู้ฟังจริงๆแล้วหากมองผิวเผินมันคือออฟฟิศของบริษัทเอกชนธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นเล็กๆซึ่งชั้นหนึ่งคือจุดบริการลูกค้าส่วนชั้นสองคือสำนักงานเล็กๆที่มีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายทำงานแยกกันส่วนชั้นสามเป็นส่วนงานเอกสารเป็นห้องเก็บ hard file หรือหากเรียกง่ายๆก็คือเอกสารประกันแล้วก็เอกสารของลูกค้าที่มีความจำเป็นจะต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานไม่ว่าจะเรื่องของการเคลมหรือว่าเรื่องของสัญญาประกันภัยไอ้ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมีคนทำงานอยู่แต่ว่าไอ้ชั้นสามเนี่ยสิทุกครั้งที่ตัวเองเดินขึ้นไปบนชั้นสามบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปเสมอ คือคุณคิวเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดไปเองครับเพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นไปเอาเอกสารบนชั้นสามตอนที่เปิดประตูชั้นสามเข้าไปปุ๊บมันเหมือนกับว่าห้องมันจะเงียบสนิทแล้วก็เย็นแบบแปลกๆอีกทั้งเนื่องด้วยมันเป็นห้องเก็บเอกสารมันจะมีกลิ่นคล้ายกับกลิ่นกระดาษกับกลิ่นลิ้นชักเอกสารสีเทาๆลิ้นชักที่มันเป็นสนิมขึ้นนะครับคุณผู้ฟังกลิ่นมันจะตลบอบอวนอยู่ในนั้นจนทุกครั้งที่เดินขึ้นมาบนชั้นสามตัวเองจะต้องเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นออกเสมอซึ่งทุกคนในออฟฟิศที่ขึ้นมาเอาเอกสารบนชั้นสามทุกคนจำเป็นจะต้องทำเหมือนคุณคิวทุกครั้งก็คือเดินไปเปิดหน้าต่างระบายอากาศไม่งั้นเนี่ยจะอยู่ไม่ไหวฉุนกลิ่นกระดาษฉุนกลิ่นสนิมจนแสบจมูกไปหมดแล้วไอ้กระจกหน้าต่างเจ้ากรรมเนี่ยคือมันเก่ามากเก่าจนตัวล็อกมันล็อกแทบไม่ได้แล้วแถมหน้าต่างมันยังเป็นหน้าต่างไม้ด้วยความที่หน้าต่างมันเก่าแล้วก็ล็อกไม่ได้มันจึงทำได้เพียงเอาเหล็กเส้นเล็กๆครับมาเกี่ยวเอาไว้ให้หน้าต่างมันพอจะปิดได้แล้วก็ไม่ให้ฝนสาดเข้ามาด้านใน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะมันชอบมีแมวจรจัดแถวนั้นมุดรูหน้าต่างเข้ามาหลบฝนบ้างมุดเข้ามานอนเล่นบ้างซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะวิ่งชนกล่องเอกสารจนตกเสียหายเต็มห้องไปหมดเพราะว่ามันเข้ามาแล้วครับมันดันมุดกลับออกไปด้านนอกไม่ได้บ่อยครั้งเลยที่คนในออฟฟิศที่ทำงานอยู่บนชั้นสองเขาจะได้ยินเสียงแว่วของแมวดังลงมาจากชั้นสามแล้วก็ต้องเปิดหน้าต่างให้แมวมันกระโดดออกไปทุกที ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งครับในขณะที่คุณคิวกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานของตัวเองที่ชั้นสองจำได้ว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเย็นเกือบจะค่ำแล้วตัวคุณคิวกำลังรอพี่อีกคนนึงมาเปลี่ยนเวรอยู่คือตัวเขาทำงานเป็นเวรนะครับคุณผู้ฟังบางวันก็จะอยู่เช้าบางวันก็จะอยู่ดึกมันเป็นการ standby รอการเกิดเหตุของลูกค้าบางทีตีสองตีสามลูกค้ายังโทรเข้ามาที่ศูนย์เพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุอยู่เลยแล้วในช่วงระหว่างที่รอพี่อีกคนนึงมาเปลี่ยนเวรเนี่ยแหละอยู่ๆที่ชั้นสามมันก็มีเสียงแมวร้องดังขึ้นเหมือนกับว่าแมวตัวนั้นเนี่ยมันปีนหลังคาแล้วก็กระโดดเข้ามาในชั้นสามแล้วดันมุดออกหน้าต่างไปไม่ได้เหมือนเคยซึ่งหากปล่อยเอาไว้แบบนั้นแมวมันอาจจะทำเอกสารในห้องเสียหายได้พี่ที่ทำงานคนที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆเขาก็เลยวานให้คุณคิวขึ้นไปเปิดหน้าต่างให้แมวออกไปหน่อยและด้วยความอาวุโสของเขาตัวคุณคิวเองก็เลยน้ำท่วมปากไม่อยากจะขัดเขาลุกจากโต๊ะแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสามทำตามคำขอของพี่เขาแต่โดยดี ไอตอนที่เดินขึ้นไปที่ชั้นสามระหว่างทางขึ้นบันไดตัวเองก็ได้ยินเสียงแมวร้องเป็นจังหวะจังหวะคือมันร้องร้องหยุดหยุดอยู่แบบนั้นจนท้ายที่สุดพอเปิดประตูห้องเก็บเอกสารเข้าไปก็เจอต้นตอของเสียงที่นั่งอยู่กลางห้องนั่นก็คือแมวหนุ่มขนสีดำสนิทมันน่าจะเป็นแมวจรจัดแถวนั้นนั่นแหละเพราะว่ามันไม่มีปลอกคอห้อยอยู่และพอตัวเองเห็นแบบนั้นคุณคิวก็รีบเดินตรงไปที่หน้าต่างพร้อมกับเปิดหน้าต่างออกกว้างและไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นแมวดำตัวนั้นก็กระโดดออกไปจากห้องเก็บเอกสารแต่พอแมวตัวนั้นออกไปแล้วที่หางตาด้านซ้ายของตัวเองมันดันเหลือบไปเห็นที่มุมห้องมันเหมือนกับหลังของคนเดินผ่านไปไวๆคือเห็นเป็นลักษณะคนเดินจริงๆครับเพราะว่าคุณคิวเห็นเป็นการก้าวเท้าแล้วก็เห็นส้นเท้าของคนคนนั้นด้วยซึ่งตัวเองก็มั่นใจนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีคนอยู่บนชั้นสามแน่นอนเพราะว่าตัวเองเพิ่งจะเปิดประตูเข้ามาเมื่อกี้นี้เองมันจะมีคนอยู่ในห้องก่อนหน้านี้ได้ยังไง และถ้าหากมีคนอยู่จริงๆแสดงว่าคนคนนั้นเขาจะต้องถูกขังอยู่ในนี้เพราะว่าประตูของชั้นสามมันเป็นแบบกลอนด้านนอก พอเห็นแบบนั้นแล้วครับตัวเองก็รีบปิดหน้าต่างแล้วก็เดินลงบันไดมาจากห้องเก็บเอกสารบนชั้นสามเลย แต่เรื่องแปลกๆที่เจอนี้ตัวเองก็ไม่ได้บอกใครนะครับกลัวว่าพี่ๆในออฟฟิศเขาจะหาว่าตัวเองคิดมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำงานกันมาตั้งนานไม่เห็นจะเจออะไรเลยหรือว่าเขาเจอแต่เขาไม่เคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้ จนมันมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นมันเป็นวันที่ตัวคุณคิวเขาอยู่เวรดึก และปกติของเวรดึกเนี่ยมันจะมีคน standby รอรับเคสอยู่แค่คนเดียวเพราะว่าช่วงดึกครับมันจะมีเคสค่อนข้างน้อยแถมมันยังแทบไม่เคยมีเคสรถชนเวลาเดียวกันอีกการอยู่เวรคนเดียวเนี่ยจึงเป็นเรื่องปกติของที่นี่ซึ่งแน่นอนครับช่วงดึกแบบนี้หากไม่มีเหตุอะไรตัวเองก็จะนอนดูหนังนอนดู YouTube หรือไม่ก็นอนหลับไปเลยซึ่งในกลางดึกของคืนนั้นระหว่างที่ตัวเองกำลังนอนหลับอยู่อยู่ๆคุณคิวก็ได้ยินเสียงแมวร้องขึ้นมาจากชั้นสามซึ่งตอนที่ได้ยินเนี่ยตัวเองก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยให้มันร้องไปเรื่อยเปื่อยของมันนั่นแหละเพราะว่าตัวเองเนี่ยง่วงนอนและก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างให้มันด้วยจนเวลามันผ่านไปสิบนาทีก็แล้วยี่สิบนาทีก็แล้วแมวตัวนั้นมันก็ยังร้องอยู่จนมันทำให้ตัวคุณคิวรำคาญแล้วก็นอนต่อไม่ได้ตัวเองจึงตั้งใจเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสามเพื่อที่จะเปิดหน้าต่างให้แมวมันออกไป ตอนนั้นครับด้วยความที่ตัวเองง่วงมากบวกกับอารมณ์หงุดหงิดคุณคิวก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรทำนองนั้นเลยแม้แต่น้อย ซึ่งในตอนที่เปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ยคุณคิวก็เจอแมวดำตัวเดิมเลยนั่งร้องอยู่กลางห้องตัวเองจึงรีบเดินไปที่หน้าต่างแล้วก็เปิดออกไล่แมวตัวนั้นให้ออกหน้าต่างไปแต่พอแมวมันกระโดดออกหน้าต่างไป คุณคิวดันเห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในเงาที่มุมห้อง ตอนนั้นเนี่ยตัวเองเห็นเป็นการเคลื่อนไหวที่ห่างตาจึงรีบหันไปมองในทันทีปรากฏว่าภาพตรงหน้าของตัวเองในตอนนี้ในมุมมืดหลังชั้นวางเอกสารมีผู้หญิงผมยาวร่างท้วมกำลังอุ้มแมวสีดำสนิทกำลังก้าวขาเดินมาทางคุณคิว ในตอนที่เห็นเนี่ยตัวเองก็ตกใจมากครับรายละเอียดเพียงเสี้ยววินาทีที่สายตามองเห็นคือผู้หญิงผมยาวร่างท้วมยืนอยู่ในเงามืดในมุมตรงนั้นเนี่ยมันคือมืดมากๆมืดซะจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ตัวเองกลับเห็นเป็นลักษณะของคนเดินยิ้มฟันขาวดวงตาสีขาวสนิทมาจากมุมนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาค่อยๆก้าวเท้าเดินออกมาจากมุมห้องมุ่งตรงมายังจุดที่คุณคิวกำลังยืนอยู่อย่างช้าๆ พอตัวเองเห็นเพียงเท่านี้ครับก็ตกใจแล้วก็ร้องตะโกนด้วยความกลัววิ่งลงมาจากชั้นสามมายืนอยู่ที่หน้าออฟฟิศจนฟ้าสว่างเลย ดีหน่อยครับที่วันนั้นไม่มีสายเรียกลงหน้างานจากศูนย์ใหญ่ไม่งั้นเนี่ยตัวคุณคิวจำเป็นจะต้องเดินขึ้นไปเอาเอกสารที่โต๊ะทำงานโดยที่ตัวเองก็ไม่อาจรู้เลยว่ามันจะมีใครนั่งรอคุณคิวอยู่ที่ชั้นสองหรือเปล่า เรื่องที่คุณคิวเจอผีที่ออฟฟิศบนชั้นสามนี้ครับตัวเองเนี่ยก็ได้ไปเล่าให้กับพี่ๆที่ออฟฟิศเขาฟังซึ่งพวกพี่ๆเขาก็เตือนครับว่าหากอยู่เวรดึกคนเดียวเนี่ยเวลามีเสียงอะไรบนชั้นสามอย่าขึ้นไปดูเลยรอให้เช้าก่อนดีกว่า ซึ่งตัวเองพอได้ยินแบบนั้นแล้วก็มาคิดในใจ แหมทำงานกันมาเป็นเดือนเพิ่งจะมาบอกกันตอนนี้เนี่ยนะ แต่หลังจากนั้นครับพอคุณคิวทำงานที่นี่มานานเข้านานเข้าตัวเองก็เริ่มมีเพื่อนที่สนิทที่ทำงานคนหนึ่งเพื่อนคนนั้นเขาชื่อว่าพี่เต้ยพี่เขาเล่าให้ฟังครับว่าสิ่งที่คุณคิวเจอที่ออฟฟิศบนชั้นสามเนี่ยมันคือผีอย่างแน่นอนเพราะว่าคนเขาเจอกันหลายคนแล้วซึ่งผีที่คุณคิวเจอเนี่ยเขาน่าจะเป็นวิญญาณของอดีตแม่บ้านที่นี่ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยตัวพี่เต้ยเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันคือพี่เขาเข้ามาทำงานที่นี่หลังจากเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วและพี่เต้ยก็ฟังมาจากพี่ๆคนอื่นๆที่ทำงานที่นี่อีกทีคือแม่บ้านคนนี้เนี่ยเขาเป็นแรงงานข้ามชาติประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละซึ่งตอนที่เกิดเรื่องนี้ครับอยู่ๆแม่บ้านคนนี้เขาก็ไม่ได้มาทำงานสองวันคืออยู่ๆก็หายไปเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยหลังจากนั้นหัวหน้าเราเนี่ยแหละสั่งให้พี่พนักงานคนหนึ่งขึ้นไปเอาเอกสารที่ชั้นสามเพื่อที่จะเอาไปส่งให้สำนักงานใหญ่แต่พอพนักงานคนนั้นคนที่ถูกสั่งให้ขึ้นไปเอาเอกสารเดินขึ้นไปบนชั้นสามแล้ว อยู่ๆเสียงกรี๊ดของพี่เขาก็ดังลั่นออฟฟิศเลยเพราะว่าบนชั้นสามมีร่างของแม่บ้านคนนั้นคนที่หายตัวไปสองวันนอนเสียชีวิตอยู่ที่มุมห้อง ภายหลังเนี่ยเห็นว่าเขาว่ากันว่าแม่บ้านคนนั้นเขาน่าจะเป็นโรคหัวใจและทีนี้เนี่ยโรคมันกำเริบเฉียบพลันแถมโรคมันดันกำเริบที่ห้องเอกสารที่นานๆจะมีคนขึ้นไปด้านบนสักทีอีกกว่าจะเจอร่างของแกแกก็เสียไปแล้วสองวันซึ่งแม่บ้านคนนี้เขาก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนแถมห้องแถวที่แกอยู่แกก็อยู่คนเดียวอีกด้วย ทีนี้พอเสียชีวิตไปเลยไม่มีใครตามตัว น่าเศร้าไหมล่ะ พอคุณคิวได้ยินแบบนั้นแล้วครับคุณคิวเองก็หายสงสัยเลยสิ่งที่ตัวเองเจอวันนั้นเนี่ยนั่นคือผีอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผีแม่บ้านคนนั้นเขาจะมาปรากฏตัวให้เห็นทำไมอันนี้ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เนี่ยรู้เพียงแค่ว่าหลังจากนั้นหากเลี่ยงได้ตัวเองจะไม่ขึ้นไปห้องเอกสารบนชั้นสามอย่างเด็ดขาด เรื่องราวของคุณคิวนี้ครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมีเหตุผลอยู่ในนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมแทบจะไม่ต้องเดาอะไรเลยว่าวิญญาณที่คุณคิวเห็นเนี่ยต้องเป็นวิญญาณของแม่บ้านคนนั้นอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรื่องแรกครับคุณผู้ฟังการที่ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยบรรยากาศมันต่างกันหากคุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องพวกนี้ครับเกี่ยวกับพลังงานชีวิตหรือว่าพลังปราณชีวิตพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่ครับมันจะรู้สึกแบบนึงส่วนพื้นที่ที่มีวิญญาณอยู่หรือว่าพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยมันจะไม่มีพลังชีวิตนั่นเองครับคุณผู้ฟังรู้สึกว่าศาสตร์นี้เนี่ยจะเป็นศาสตร์ของทางจีนเนาะการดูฮวงจุ้ยอะไรทำนองนั้นเขาถึงว่ากันว่าสถานที่ที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยมันจะมีวิญญาณมาอยู่แทนทางฮวงจุ้ยจีนก็เหมือนกันครับผมเคยได้ยินนะเรื่องพลังชีวิตเนี่ย มันเลยทำให้บรรยากาศต่างกันไงเพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยมีคนพลุกพล่านตลอดเวลามีคนทำงานตลอดเวลา กลับกันครับ ตรงกันข้ามก็คือชั้นสามที่มันไม่มีใครเดินขึ้นไปเลย นานๆทีจะมีคนสักคนขึ้นไปครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับ ที่ทางฮวงจุ้ยจีนเขาบอกว่ามันไม่มีพลังชีวิตอยู่ในนั้น มันเลยทำให้บรรยากาศดูวังเวงอะไรทำนองนั้นนั่นเอง แต่หากว่าเราคิดตามแบบไทยนะครับคุณผู้ฟัง จุดที่มีดวงวิญญาณอยู่เนี่ย พลังงานของเขาอาจจะแพร่กระจายอยู่ในนั้น ทำให้การขึ้นไปบนชั้นสาม คนที่มีเซนส์อ่อนๆ หรือว่าคนที่ค่อนข้างมีสมาธินิดนึง จะสามารถรับรู้ถึงสิ่งไม่มีชีวิตได้ หรือว่าจะสามารถรับรู้ถึงความเย็นยะเยือกบนนั้นได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมการที่เราไปในสถานที่ต่างๆ บางทีเนี่ยบางสถานที่เรารู้สึกอบอุ่นจัง หรือว่าในบางสถานที่เรารู้สึกว่าวังเวงยังไงไม่รู้ ตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบที่ดีของคุณคิวนะครับ อีกเรื่องนึงครับคุณผู้ฟัง เรื่องสำคัญของเรื่องราวนี้ก็คือวิญญาณของป้าแม่บ้านคนนั้น แน่นอนล่ะใจหนึ่งผมก็สงสารเนาะ และการปรากฏตัวของเขาเนี่ยถ้าให้ผมเดา ผมคิดว่าเขาอาจจะขอความช่วยเหลือคุณคิวนะ ถ้าคุณคิวได้ฟังคลิปนี้ที่คุณคิวเล่าให้ผมฟังแล้ว คุณคิวลองไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาดูดีไหม คุณคิวอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนครับที่จะสามารถช่วยเขา ให้เขาเองได้โมทนาบุญที่คุณคิวทำให้ ให้ตัวเขานั่นแหละได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ หรือว่าได้ไปตามทางที่เขาได้ทำเอาไว้นั่นเอง วิญญาณเขาจะได้หลุดพ้นจากสถานที่แห่งนั้นนั่นไง ตรงจุดนี้ผมก็ได้ยินมาเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ฟัง เวลาคนที่เขาสิ้นใจตรงไหน ดวงวิญญาณของเขาอาจจะยังอยู่ที่สถานที่แห่งนั้น จนกว่าตัวเขาเองจะหมดอายุขัย ซึ่งตรงนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีเงื่อนไขยังไง แต่สิ่งที่ผมรู้เนี่ยก็คือป้าแม่บ้านคนนั้นเขาไม่มีญาติพี่น้องที่นี่ และร่างของเขาหลังจากที่เขาหมดลมหายใจไป ได้เอาไปทำพิธีทางศาสนาหรือเปล่า หรือว่าส่งกลับประเทศของเขาหรือเปล่า ให้ญาติพี่น้องเขาได้ทำพิธีทางศาสนาหรือเปล่า ถ้าให้ผมเดานะ คงจะไม่แหละ คงจะไปฝากที่วัดวัดไหน แล้วก็ทำการฌาปนกิจไปเลยก็ได้นะ ตรงนี้แหละอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ดวงวิญญาณเขาไปไหนไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ถูกทำพิธีทางศาสนาให้ถูกต้องหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยน่าคิดเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องน้องแมวคุณผู้ฟัง ผมเองก็ไม่รู้นะมันเข้ามาทำไม เข้ามาแล้วก็ออกไป ซึ่งถ้าให้เดาไปเดามา น้องอาจกำลังหาที่คลอดลูกหรือเปล่า ซึ่งวิญญาณแม่บ้านที่อุ้มแมวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่แมวผีหรอกนะ แกน่าจะปรากฏตัวให้เห็น แล้วก็ทำภาพจำให้เห็น ว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนเรียกคุณคิวขึ้นมา โดยการแสดงภาพแมวตัวนั้นให้คุณคิวเห็นหรือเปล่า โอ้โห เรื่องนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหมือนกัน และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณคิวกัน คุณเองคิดว่าป้าแม่บ้านคนนั้นเขาต้องการอะไรจากคุณคิวหรือเปล่า หรือว่าตัวเขาเองต้องการเพียงแค่บุญเพื่อไปเกิดใหม่ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานรออ่านความคิดเห็นของคุณอยู่ คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนของเรามีช่องทางการติดตามใหม่ๆ นั่นก็คือ TikTok แล้วนะครับ เดี๋ยวผมและทีมงานเนี่ยจะพยายามเพิ่มงานตัวเอง เพื่อที่จะเอาไฮไลท์ในตอนต่างๆ มาตัดคลิปแล้วก็ใส่รูปภาพเพื่อประกอบจินตนาการให้คุณผู้ฟังได้ดู ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ครับ มันก็จะมีช่องอื่นๆครับ ดูดผลงานของเราไปแล้วก็ไปเคลมว่าเป็นของตัวเอง น่าเศร้าไหมล่ะ เพิ่มงานให้ผมเฉยเลย คุณผู้ฟังสามารถไปสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับในทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะ YouTube Facebook หรือแม้แต่ TikTok และตัวคุณผู้ฟังเองสามารถสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้ครับสักที่หนึ่งที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับฟังเพิ่มขึ้นและสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ